สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเหรียญที่ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ คนละพอโซ่กันนะคะ เรามาดูนะคะเหรียญแรกก็เป็นพอโซ่สองพันห้าร้อย หกสิบนะคะเหรียญนี้ปอล่วงรอกาวนะคะ เหรียญนี้ ปอโซ่สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านล่างนะคะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ปอล่วงรอเก้าผู้มีพลอดุลยเดชนะคะรัชกาลที่เก้านะคะ พระพักตร์ของพระองค์ก็ นะคะ พระเศียรก็เกือบจะถึงขอบนะคะขอบกลางบนนะคะ ส่วนเหรียญนี้ เป็น รอสิบนะคะ พระมหาวชิราลงกรณ์นะคะอ่า อ๋อนี่เขาเขียนไว้เลยนะคะ มหาวชิราลงกรณ์ รัชกาลที่สิบนะคะรัชกาลที่สิบเลขไทยนะคะ ก็บล็อกบล็อกเคลื่อนนิดนึงนะคะก็ช่วยอ้ามดีนะคะตรงนี้ก็เป็นเงา นะคะเป็นเงา นะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูด้านล่างกันนะคะถ้าเก็บปอโซ่สองพันห้าร้อยหกสิบกับปอโซ่สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดคู่กันแบบนี้นะคะ อนาคตใกล้ได้เป็นเส้นนะคะก็ให้ทุกท่านเก็บเอาไว้นะคะ มีข้าวลือนะคะว่าถ้าส่งเรียนนี้เก็บคู่กันนะคะในสภาพที่ไม่แบบนี้นะคะนี่นี่ไม่นะคะถ้าดูเรียนจริงแต่พอดูในรูปมันก็ ดูเอ็นตำนี้ชัดนะคะพอก้าวโครงนะคะ ก็ให้ทุกท่านเก็บนะคะได้เป็นเส้นนะคะอนาคต โดยที่เราไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายพอเก็บเสร็จก็เอามาใส่กรงเอาไว้นะคะอนาคตพอก็ ซื้อเป็นกู เป็นกูระหว่างปีหกศูนย์กับปีหกหนึ่งเราก็นำมาขายเอามาดูปีหกศูนย์ก่อนนะคะเรามาดูปีหกศูนย์หกศูนย์นี่คือปอล่วงนะคะปอล่วงรอกาวมาปลิกให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ อืม ด้านล่างก็เป็นประเจดีย์นะคะเขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะคะประเทศไทยนั่นนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สิบบาทไทยกับสิบบาทอาหรับิกนะคะดูเจดีย์นะคะเป็นสีทองสวยงามนะคะมีเงา มีครอบกองเจดีย์เป็นเงานะคะสะท้อนแสงนะคะสวยงามมากนะเก็บไว้นะคะได้เส้นนะคะสองเหรียญนี้ นะคะได้เป็นเส้นก็บอกมานะคะ ก็นี่เราก็มาดูเหรียญกอง รัชกาลที่สิบนะคะว่าด้านล่างเป็นวันปรือเดี๋ยวเรารับชมกันนะคะ รัชกาลที่สิบก็ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ก็สวยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่มันคนละปอโซ่กันนะคะเขียนไว้ว่าประเทศไทยปอโซ่สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเห็นไหมคะนี่หกสิบนี่หกสิบเอ็ดนะคะ ไม่ใช่หายนะคะรีบเก็บกันเถอะนะคะ นี่เป็นการเตือนจากโฉงของรักของหวงนะคะสิบบาทสิบบาทก็เขียนเหมือนเหมือนกันนะคะสิบบาท เลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะคะ ก็นี่ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ รัชกาลที่สิบนะคะเรียนนี้เรียนนี้ก็รัชกาลที่เก้านะคะ ก็มีส่วนที่แตกต่างกันมั่งนะคะ คือเรียนหนึ่งมีเจดีย์เรียนหนึ่งก็เป็น เครื่องไม้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ให้ทุกท่านเก็บไว้นะคะให้เป็นคูนะคะเป็นคูกัน เป็นคูกันนะคะ ก็พลิกดูอีกที่นะคะด้านด้าน ด้านบนนะคะด้านบนด้านด้านหน้านะคะด้านหน้า พลิกดูอีกทีนะคะ ด้านล่างนี้ช่วยจังเรียนนี้เรียนนี้ก็ช่วยนะคะด้านล่าง ดูแล้วเป็นเงาเป็นแสงปลาติดชัดเจนนี่นั่นนั่นไม่ใช่เส้นนะหมากว่าเส้นก็ใกล้ได้นะคะตอนนี้ก็ แต่ว่าใครรับซื้อก็ประกาศได้แน่นอนนะคะ ถ้าประกาศไม่แน่นอนคนที่เที่ยวอ้าอยู่ก็ไม่รวยเอาไปใกล้ที่ไหนนะคะ ก็มีก้าวมานะคะ ไอ้ ไอ้ส่งเรียน กูนะแต่ว่าปกติด้านล่างนี่ก็จะโฉบนะคะเพราะว่าเป็น เส้เงาอะไรสวยงามนะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาไปก่อนนะคะถ้าอยากได้เงินเส้นก็เก็บเป็นคูเป็นคูเอาไว้นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบกับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบก็พอล่วงรอเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ รัชกาลที่สิบนะคะ พอล่วงรอสิบนะคะ ก็อย่าลืมเก็บไว้นะคะสำหรับวันนี้ชงก้องรักก้องง่วงก็ต้องโก้อำลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ